คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตรวิ่งล่างนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ เดินต่อเนื่องนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามกดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขสถิติสามสิบสามงวดนะครับสามสิบสามงวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับสามสามเป็นสามสิบสี่งวดนะครับสักครู่ครับงวดที่แล้วก็เข้านะเป็นสามสิบสี่โอเคสามสี่ลบหนึ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยเราไว้ดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับมาดูกันยังไงครับเรามาดูนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับที่ออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับเราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยนะครับหลักสิบล่างคูณด้วยสองครับบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสี่ครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองครับบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่สองนะครับบวกกันนะ <coughs> ก็เป็นศูนย์บวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยเก้า สี่ สามสิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์แล้วก็บวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดได้เลขวิ่งหกสามเจ็ดนะครับหกสามเจ็ดครับเราดูสิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับอันนี้ปีหกสามนะออกสี่หกเลขหกครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งล่างได้แปดห้าเก้า แปดห้าเก้านำมาดูนะครับแปดห้าเก้า หนึ่งธันวาคมหกสามออกแปดสี่ แปดสี่เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสาม นะครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดครับเรามาดู สิบหกธันวาคมหกสามออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับเลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับเรามาดูนะครับเก้าหกศูนย์นะ สักครู่ครับ เก้าหกศูนย์ใช่ไหมครับเลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้เลขหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง นะครับเรามาดูนะครับหนึ่งแปดสอง สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ขึ้นปีหกสี่ละหนึ่งแปดสอง ออก อ่าสิบเจ็ดมกราคมออกสามเก้าห้าสองหนึ่งห้าเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับคำนวณวิ่งล่างได้เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ครับเรามาดูนะครับหนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เก้าหกศูนย์เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขสามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นะครับเรามาดูนะ สามศูนย์สี่ <coughs> เลขสามครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งล่างได้อะไรเลขเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดนะครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ออก ห้าสามแปด สองตัวล่างออกเจ็ดสามเลขเจ็ดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลข เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับเรามาดูนะครับ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะเรามาดูครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเลขศูนย์ครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างจริงครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหกสามเจ็ด หกสามเจ็ดนะครับเรามาดู หกสามเจ็ดเลขหกครับมาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขแปดห้าเก้า แปดห้าเก้านะครับเรามาดูสองพฤษภาคมครับ สองพฤษภาคมออก สองเจ็ดสอง สองตัวล่างออกหนึ่งแปด สองเจ็ดสอง สองตัวหนึ่งแปดนะครับเลขแปดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองนะครับเรามาดู หนึ่งแปดสองนะครับเลขหนึ่งครับมาตำแหน่งของ หลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขห้าสองหก ห้าสองหก เรามาดูนะครับเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดนะครับ เจ็ดสี่แปด เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขห้า ห้าสองหก นี่ห้าสองหกนะนี่เป็นเลขหกนะครับ ห้าสองหกนะครับเรามาดู ห้าสองหกหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ กำลังวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่งเมื่อกี้ห้าสองหกใช่ไหมเลขสองเข้ามาหลักสิบล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งใช่ไหมเลขเจ็ด กับเลขศูนย์อันนี้เข้ามาสองตัวเลย สิบหกกรกฎาคมหกห้าอ่าหกสี่นะครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขห้าสองหก ห้าสองหกหนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งอ่าออกห้าสองหกหนึ่งสองตัวล่างหกเก้าหกเก้าใช่ปะเลขหก มาตำแหน่งของหลักสิบล่างจริง หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดนะครับเรามาดู หกสามหกสามเจ็ดนะครับ เลขสาม เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่ง <coughs> คำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกเจ็ด เก้าหกเจ็ดนะครับเราดูหนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกสี่เจ็ดห้าสองตัวล่างออกเจ็ดเก้า นะครับเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับสิบหกกันยายนหกสี่ออกเก้าสามห้าสองตัวล่างเก้าศูนย์ นะครับเลขศูนย์มาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่าง สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดนะครับเรามาดูหนึ่งตุลาคมหกสี่ซิออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างออกแปดสาม แปดสามเลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปด หนึ่งแปดสอง นะครับสิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามเจ็ดแปดสองตัวล่างออกสามแปดนะครับ เลขแปดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ตามมาดูนะเก้าหกศูนย์ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าเลขเก้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดนะครับเรามาดูสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขแปดห้าเก้า แปดห้าเก้า นะครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ออก สองห้าแปดสองตัวล่างแปดสอง นะครับเลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่าง หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขสามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสองสามห้าสองตัวล่างแปดสาม นะครับเลขสามมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างมาจริง สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขสองเก้าสาม สองเก้าสาม สามสิบตุลาคมหกสี่ที่เราคำนวณกันทุกๆงวดนะครับ ออกศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหก สามหกเลขสามมาตำแหน่งของหลักสิบล่าง ต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขห้าสองหก ห้าสองหกเรามาดูนะครับสิบเจ็ดมกราคม ออกหนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับเลขสองมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะ ดูต้นปีกันหน่อยละกัน <coughs> อันนี้ได้ศูนย์เจ็ดหนึ่งใช่ไหมศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่ะเรามาดูหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าออกสามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์ใช่ไหม สามศูนย์เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขแปดห้าเก้า แปดห้าเก้า แปดห้าเก้า หนึ่ง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าออกห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าเจ็ดใช่ปะห้าเจ็ดนี่เลขห้ามาตำแหน่งของ หลักสิบล่าง นะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าคำนวณวิ่งล่างได้เลขสองเก้าสามนะครับที่มันหลุดหนึ่งงวดนะนี่คืองวดนี้นะครับ หนึ่งมีนาคมออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ นะครับไม่มีศูนย์ไม่มีเจ็ดเห็นไหมครับมันหลุดเป็นหลุด มีหลุดหนึ่งงวด ต่อมาเรามาดูหนึ่งมีนาคมซิออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดนะครับหกบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกด้วยสอง หก สอง สิบสองบวกด้วยสอง นะครับบวกด้วยสาม สี่ สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่บวกด้วยหก สามสิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยหนึ่งบวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าเท่าผมไหม เท่าไหม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ครับยี่สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้เลขวิ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สิบหกมีนาคมออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สามนะครับเรามาดูนะ เห็นไหมครับ เลขศูนย์มาตำแหน่งของ หลักสิบล่างมาจริงครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม นะครับเรามาดูครับ สามบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วย หกสามสิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยแปดสี่สามสองบวกด้วยสองเข้าไปนะ บวกด้วยห้า บวกด้วยเก้า บวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งครับ แล้วก็บวกด้วยแปดทีได้เท่าไหร่ครับ <coughs> ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ เท่าไหร่ครับคำนวณด้วยนะครับบางทีอ่ะตรวจสอบผมไปด้วยนะว่าผมคำนวณจริงหรือเปล่า ได้สี่สิบไหม นะครับ สี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่สิบเอ็ดจริงไหมครับ อ่ะแป๊บนะตั้งใจ สีชมพูแล้วกันเนาะโอเค อ่ะไปใส่สีชมพูให้ หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่คงที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใส่สอง ได้วิ่ง
เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดอ่าเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับเลขหนึ่งครับ ที่วิ่งล่างเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างครับต่อมาครับเรามาดูกันต่อนะครับ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ครับ เราใช้ในส่วนอ่ะต่อนะครับเจ็ดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์นะ บวกด้วยเจ็ดหกเจ็ดเท่าไหร่ หกหนึ่งหกหกสองหกห้าสามสิบหกสามหกหกเจ็ดสี่สิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยเก้าสี่สามหกบวกด้วยหกบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปดครับบวกด้วยแปดหนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยศูนย์ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับยี่สิบแปด อ่ะยี่สิบแปดเท่าไหร่ ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดบวกหนึ่งคงที่ยี่สิบแปดบวกหนึ่งที่เป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบหกถูกต้องไหมสิบหกใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ อ่ะได้เลขวิ่งล่างแล้วครับเก้าหกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นสูตรของอวิ่งล่างนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามสถิติสามสิบสามงวดเอ่อโทษทีครับ อ่ะสามสิบสี่งวดนะครับเพราะว่างวดล่าสุดเข้านะครับ เป็นสามสิบสี่งวดสะดุดหนึ่งงวดนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญนี่กดติดตามนะครับ